ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน และเข้ามาพูดคุย เข้ามาสนทนากันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีด ของครูบาอาจารย์นะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับ โดยเพราะที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันนะครับ ในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไป ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร มีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลาย เขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับ เข้ามารวมอยู่ในเมืองปากน้ำโพนะ โดยเฉพาะก็คือคนจีนในยุคโบราณนะ สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง นะครับ ก็คนจีนก็มีหลายตระกูลนะครับ ที่ได้เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ก็คือใน ยุคก่อนๆคนจีนเข้ามานะครับ บางตระกูลนะ ก็ เข้ามาที่เขาบอกว่าบางตระกูลก็มีเพียง มาด้วยเสื่อผืนหมอนใบนะ แต่บางตระกูลก็ไม่มีทั้งเสื่อแล้วก็ไม่มีทั้งหมอนมามีแต่ตัวนะครับนะ เสื้อผ้าติดตัวมาชุดเดียวประมาณนี้นะบางตระกูล แต่อยู่ต่อมาก็มีหลายตระกูลนะครับนะที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเมือง ปากน้ำโพนะหรือว่าเมืองนครสวรรค์ของเรานี่แหละเรียกว่า ต้องเรียกว่าหลายตระกูลเลยทีเดียวนะครับนะจนกระทั่ง เขาเรียกว่า เป็นมรดกตกทอดมาถึงลูกถึงหลานอยู่ในเมืองปากน้ำโพถึงในยุคปัจจุบันว่ากันง่ายๆนะ นี่แหละครับก็คือในเรื่องของ บารมีของหลวงพ่อนะครับมีตระกูล คนจีนหลายตระกูลเลยทีเดียวมีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมเราเนี่ยนะครับนะ ในเมืองสี่แควนี่แหละนะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวก็ เนื่องจากว่าคนจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะนะครับนะหาสิ่งที่ นำมาเขาเรียกว่าทำการค้าการขายนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ส่วนใหญ่พวกพ่อค้าแม่ค้า นะครับนะก็จะชอบนำไป เขาเรียกว่าใส่ ไว้บนนะครับหิ้งพระหรือว่าบนตะกร้าเงินนะบนลิ้นชักเงินว่ากันง่ายนะครับนะเนื่องจากว่ามีหลวงพ่อเดิมนี่ทำให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะซื้อมา เรียกว่า ขายคล่องว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าก็อยากจะเรียนนะครับก็ทุกท่านไว้อย่างนั้นนะ อ่าเอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับนี้ก็คือสั้นๆนะครับนะทำสั้นๆนะ อ่าก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผ่านมานั้นผมใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับนะแต่ก็ ในช่วงหลังๆมาผมพยายามที่จะ ลดลงมาให้เหลือสักประมาณสิบนาทีนะครับหรือว่าไม่เกินยี่สิบกว่านาทีนิดหน่อยประมาณนี้นะ นะเอาละเราก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็น มีดควานช้างนะครับนะเป็นมีดควานช้างนะ อีกเล่มหนึ่งนะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะนี่ก็จะเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะมีความยาวของใบก็อยู่ที่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่านะครับ ยาวอยู่นะครับนะความยาวของใบประมาณสัก เจ็ดแปด นิ้วนะ อ่านะครับนะรวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นิ้วประมาณนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าก็จะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ อ่าที่สำคัญนะครับก็เป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้ที่มีมนต์เสน่ห์นะมีความเข้มขลังค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะก่อนเราจะไปชมในส่วนของภายในนะครับก็มาชมในส่วนของภายนอกก่อนผมขออนุญาตซูมนะครับโฟกัสให้ท่านได้ เห็นนะครับนะได้เนี่ยเห็นความ เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์ของมีดเล่มนี้นะ ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับแม้รัดจะเป็นเชือกนะ เปรียบเสมือนเป็น เชือกล่มนะครับนะมีความแน่นหนามีความแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะแต่ก็ ถ้ามองนะครับมุมไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์จริงๆเต็มไปด้วยความเข้มขลังจริงๆนะว่ากันง่ายนะครับนะ อมองดูภายนอกก็ เรียกว่านะครับนะ คงจะได้คำตอบนะคงจะได้คำตอบนะครับนะผมเองก็จะไม่บอกว่ามีดแต่ละเล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นมีดีอย่างนี้นะครับนะ ก็บอกเพียงไว้ยุคนะครับนะบอก ยุคก็น่าจะเพียงพอนะ น่าจะเพียงพอนะครับนะอันนี้ก็เป็น อีกเล่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะ เอาล่ะครับพอชมในส่วนของภายนอกนะครับก็พอจะจับทางได้พอจะจับจุดได้ว่ากันง่ายนะ อ่านะครับว่าเป็น ลักษณะนะครับก็คือ พอจะเขาเรียกว่าสรุปได้อยู่ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ว่ากันง่ายนะ ทีนี้ขออนุญาตนะครับก็จะให้ท่านได้รับชมในส่วนของภายในนะก็คือในเรื่องของใบมีดนะ อองค์ประกอบของมีดนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปก็คือหนึ่งก็เป็นในส่วนของ ฝักนะครับนะส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของด้ามและส่วนที่สามก็จะเป็นใบนี่แหละนะ พอพูดถึงใบนะครับที่ผม ชักใบออกมาที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นลายน่องสิงนะไม่ใช่ศิลปะของช่างฉิมนะครับที่ท่านเห็นอยู่อันนี้จะเป็นช่างยุคต้นนะหรือว่าช่างชาวบ้านนะ อพอพูดถึงช่างชาวบ้านหลายท่านก็เกิดการลังเลเอะอะสงสัยนะครับประมาณนี้นะ อ่าก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับนะช่างชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าท่านเป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายของช่างยุคกลางที่เราได้รู้จักในยุคปัจจุบันนะ อ่าก็ล้วนแต่เป็น ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะครับนะหรือเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดในเรื่องของการ สร้างมีดนะครับการตีมีดนะ ก็คือให้ รุ่นลูกรุ่นหลานหรือเรียกว่าให้ช่างยุคกลางนี่แหละนะครับนะ เรียกว่ามันเป็นมรดกนะครับนะ อย่างหนึ่งนะเรียกว่าถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสู่กันมานะปู่ถ่ายทอดให้กับรุ่นพ่อรุ่นพ่อมาถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกประมาณนี้ นะครับประมาณนี้จึงได้มีฝีไม้ลายมือนะครับที่ได้มาสร้างมีดตีมีด นะส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือว่าให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับนะนั่นแหละครับก็คือที่เอ่ยก็ อยากจะให้ทราบก็คือในเรื่องของที่มาที่ไปก่อนนะ ท่านลองดูนะครับว่านะ ดูตัวมีดนะครับก็คงจะพอจะสรุปได้ว่า ถึงยุคนะครับและก็ถึง สมัยที่ผมได้ถึงยุคถึงสมัยนะครับที่ได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่บอกว่ามีดแต่เล่นมันคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะแต่ต้องการที่จะให้ท่านได้ทราบในเรื่องของยุคนะครับนะของยุคและก็สมัยเท่านั้นนะ อพอดึงฝักออกมานะครับชักใบออกมาเสร็จแล้วก็จะให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในของฝักบ้างนะ ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับนะก็จะมองใกล้มองไกลก็จะเต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะให้ท่านลองมาดูแล้วก็ลองวิเคราะห์นะครับลองเจาะลึกด้วย จริตของท่านเองนะด้วยเซนส์ของท่านเองนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนอย่างไรบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่นะครับนะก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาในเรื่องของการมองนะเพราะคนเรานั้น มองไม่เหมือนกันจริงๆนะ อ่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆนะครับนะ อ่าก็คือคนที่สำคัญนะครับคนที่จะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่านะครับสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมทั้งหมดเลยนะครับนะ แต่ส่วนอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมนะไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปสมดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับนะเพราะฉะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เวลาเราเข้ามาเยี่ยมชมนะ เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยก็ต้องนะครับ คือ เป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะฉลาดเก็บนะก็หมายความว่าเลือกในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะ ไปไว้นะครับก็ ไปไว้ใช้งานนะไปไว้ใช้งานนะ ก็ คำไหนที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับแม้กระทั่งคำพูดของผมเนี่ยผมพูดบางครั้งเนี่ยคือการนั่งทำงานนานๆนะครับนะหรือว่าการพูดนานๆบางครั้งบางคำผมว่ามันก็น่าจะผิดไปบ้างมันจะพลาดไปบ้างมันจะพลั้งไปบ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็เป็นอันว่านะครับคำไหนที่เป็นขยะนะครับมันไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังเลยนะ ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะครับนะมันก็ถือว่าขยะก็ต้องทิ้งไปแหละนะ เพราะว่าเก็บไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขาบอกว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ ก็อันนี้นะครับก็อะไรที่มัน ไม่ดีแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไปนะครับนะเหมือนกับการที่ผมได้เลือกมีดมา ดำเผยแพร่นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนี่ก็จริงๆแล้วก็มันก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็ได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะต่อให้ผมบอกว่าใช่แค่ไหนนะ อ่าบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่นะครับนะ อันนี้ มันไม่ได้แปลกตรงไหนนะครับนะเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติมากเลยเพราะการมองก็ ผมจึงเรียนท่านตรงๆว่าเวลาท่านต้องการของดีๆเอาไว้ใช้สักเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น มีดก็ตามหรือจะเป็นสิ่งของใดๆนะครับนะที่ท่านคิดว่าท่านอยากจะ นำไปไว้ในบ้านนะครับนะจะซื้อจะหาเข้าไปอยู่ในบ้านนะก็ ผมเชื่อว่าทุกท่านนี่ก็ อยากจะได้ของดีทั้งนั้นแหละนะครับนะ นะเพราะนั้นเนี่ยก็คือคนจะได้ของดีอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่ามันอยู่ที่ท่านมองนะอยู่ที่จริตของท่านอยู่ที่เซนส์ของท่านนะถ้าท่านเชื่อในเรื่องของจริตและก็เซนส์ของท่านเนี่ยก็ ผมว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่เหนือเซียนนะ อ่าสิ่งที่เหนือเซียนเนี่ยก็คือในเรื่องของเซนส์นี่แหละนะครับเซียนก็ยังสู้เซนส์ของท่านไม่ได้นะ สู้จริตของท่านไม่ได้ผมเรียนตรงๆนะอย่าไปฝากแล้วก็อย่าไปคาดหวังนะครับนะ อ่าเขาเรียกว่า อ่าสิ่งเหล่านี้ไว้กับท่านผู้อื่นนะท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านนะครับนะมันก็คงไม่มีหรอกนะ อ่าคงไม่มีหรอกนะครับอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ อ่าก็ไว้นะครับนะ อ่าพยายามที่จะ เขาบอกว่าถ้าท่านมองว่าใช่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาคนอื่นการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีครับ นะแต่ก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดว่าไปปรึกษาคนผิดคนนะก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่นะครับนะสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่นะ มีทุกเล่มทุกคลิปนะครับผมนำมาให้ท่านได้รับชมก่อนนะ อ่าเพียงแต่ว่าเมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะ อ่าก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ เขาเรียกว่าในทุกๆคำถามนะครับมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะถ้าเป็นมีดที่อยู่ในหน้าจอนะครับวิดีโอของผมนะแต่ถ้าเป็นมีดท่านอื่นก็ ผมจะไม่ขออนุญาตนะครับที่จะไปตอบนะแม้กระทั่งมีดของท่านเองนะบางท่านบอกว่ามีดของผมเองอาจารย์ตอบได้เต็มที่เลยวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่เลยนะครับนะจริงๆมีดของท่านมันก็จะมามีที่มานะครับนะ อ่ามีมีที่มานะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะนะครับก็คือ อ่าเรียนท่านนะครับนะเอาไว้ก็นะ อ่าไม่ไม่ขออนุญาตไปไปตอบนะครับหรือไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะมีดของท่านอื่นนะ อ่าจริงๆแล้วนะครับก็คือ อ่า คำถามนะครับนะคำตอบที่ทุกทุกท่านได้ถามมานะก็เป็นคำถามคำตอบก็ดูเหมือนจะดีแหละนะครับแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อ่าที่สำคัญมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะครับและคนที่จะถูกทำลายคนแรกนั้น ก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็นะครับเปลี่ยนท่านเอาไว้แบบนั้นนะครับนะ อ่านี่ผมจะนำมาให้ท่านได้ชมนะครับว่า มีดแต่เล่มนั้นนะครับก็ เมื่อท่านชมแล้วให้ท่านใช้ดุลพินิจนะครับนะพิจารณานะใช้เส้นของตัวท่านเองนะครับนะต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับนะ <coughs> มีดทุกเล่มนั้น ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะมาจาก <coughs> นะครับประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะอันนี้สำหรับผมนะ ถ้ามีดไม่ชัวร์ไม่เคลียร์นะครับนะ ก็คงจะไม่ต้อง เลือกเข้ามานะครับนะจะไม่ได้บูชาเข้ามาว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เขาบอกว่าเสียเงินเท่าไหร่ก็คือพอเสียได้แต่ถ้าเสียชื่อนั้นก็คือเสียไม่ได้นะครับนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้ตรงๆนะ นะครับลอง พิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูนะให้ ให้ดีๆนะครับให้ดีๆนะครับนะอย่าไปเชื่อใครเด็ดขาดเป็นนั้นว่า ผม อยากให้เชื่อมั่นนะครับในจริตของตัวเองนะถ้าพูดถึงจริตเนี่ยก็คือยิ่งกว่านะครับนะก็เรียกว่ายิ่งกว่า ก็เรียกว่ายิ่งกว่า ที่เขาเรียกว่าเซียนนะครับนะเหนือกว่าเซียนว่ากันง่ายนะครับนะถ้าใครมีความเชื่อมั่นในจริตของตัวเองนะ ผมเชื่อว่าจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองนะครับนะ อ่านี่ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะ ท่านลองชมใบไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะกันนี่ก็จะเป็นโลหะธรรมดานะครับนะ มีดยุคต้นนี่ก็จะอย่างที่ผมบอกนะครับนะจะไม่มีเงินมีทองนะครับนะมีนาคเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ส่วนใหญ่ท่านก็จะใช้วัสดุนะครับนะก็คือธรรมชาตินะธรรมชาติจริงๆก็อย่างที่ผมได้เรียนไปถ้าใครติดในเรื่องของความสวยงามนะครับก็ อาจจะสูญเสียโอกาสเขาเรียกว่าครั้งใหญ่นะ ถ้าเราต้องการที่จะนำมีดไปใช้งานจริงๆไปใช้ประโยชน์จริงๆนะครับนะเลือกมีดแบบนี้แหละนะครับนะเลือกมีดแบบนี้แหละนะเป็นมีดที่ เรียกว่า ชั้นครูนะครับนะเป็นมีดที่เรียกว่าหาได้ยากเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับนะเล่มนี้นะ อ่าตรงที่มองนะฮะจะเห็นเป็นตะกรุดนะครับนะแผ่นตะกรุดจะโผล่ออกมานิดหนึ่งนะนะที่ท่านดูอยู่ในขณะนี้นะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่ากันที่ผมบอกเปรียบเสมือนถ้วยรองรับนะครับนะมวลสารสำคัญต่างๆเช่น จะเป็นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีจะเป็นมวลสารสำคัญต่างๆก็ดีนะครับจะถูกบรรจุเอาไว้ ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับในนี้ทั้งหมดเลยนะ นี่แหละครับก็เรียนท่านเอาไว้นะครับนะอย่างนี้เลยนะ ด้ามก็จะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะมีดเล่มนี้ เป็นมีดที่ได้ช่วยคนได้รักษาคนไว้ค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ อ่าในท่านลองดูนะ อ่านี่แหละครับก็เอามาเขาเรียกว่านะครับนะ อ่าบางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับนะอาจารย์แบ่งปันบ้างไหมครับนะก็ที่นำมานะครับ ทำการเขาเรียกว่า YouTube นะครับให้ท่านได้รับชมนี่ก็ต้องการที่จะหนึ่งแหละนะครับต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางนะครับสิ่งดีๆของครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยมาทำการเผยแพร่ให้คน รุ่นหลังๆได้รู้จักนะครับนะให้คนรุ่นหลังๆได้รู้จักนะ แต่ที่สำคัญนั้นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่คิดที่จะแบ่งเลยนะครับสมัยยังเป็นเด็กๆนะยังเป็นหนุ่มๆอยู่อายุยังน้อยอยู่ก็จะไม่ได้คิดจะแบ่งแต่พออายุมากขึ้นนะครับนะ ก็มานั่งทบทวนดูนะ ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเดิมท่านสร้างนะครับนะสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก็ต้องการที่จะมาจำหน่ายจ่ายแจกเพื่อที่จะไปช่วยเหลือชีวิตของคนนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนว่ากันง่ายนะ อ่าก็เลยนี่แหละครับก็หลายท่านก็โทรเข้ามานะครับขอแบ่งนะ อ่าก็ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีชอบเล่มไหนก็ลองแคปหน้าจอนะ อ่าเอามานะครับคุยกันนะ พอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะอันนี้ก็เรียนท่านแบบนี้แหละนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือว่าจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะ เมื่อรับชมแล้วนะครับนะก็เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับตรงไหนที่ดูดีแล้วก็มีประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับนะ อย่าลืมกดติดตามนะก็เวลาผมอัปโหลดนะครับนะวิดีโอชุดใหม่ๆก็จะได้เด้งไปหาท่านนะครับจะทำให้ท่านนั้น ได้รับการรับชมนะครับความหลากหลายของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะของเรานะในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม แล้วก็หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับที่ผมมีอยู่นะ แต่ที่มีมากจริงๆนะครับที่ได้รวบรวมสะสมจริงๆนะก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะก็เนื่องจากว่าผมเองเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธา ในบารมีของหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะเรียกว่าเป็นสายตรงนะครับถ้าใครต้องการที่มองหามีดหมอหลวงพ่อเดิมอยู่นะ ก็คงจะมาถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกเวลาถูกคนนะครับนะ ก็หากฟังแล้วดูแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะกดเข้ามาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ